สวัสดีทุกคนนะคะ และยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งหนึ่ง วันนี้นะคะเราพักเวลาสอบเวลาอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยมาอัดคลิปให้ทุกคนดูนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิว Sweet Treat Showdown นะคะ จะเป็นรุ่น Catwalk Fabulous ก็อันนี้เราไม่รู้ว่ามันมาตอนไหนก็คือเข้ามาในเกมแบบว่ามีอะไรให้รีวิวหรือเปล่าก็เลยเจออันนี้ก็แบ่งเวลามาแบบหนึ่งเพื่ออัดคลิปนะคะ คาดว่าน่าจะลง ในวันที่ 28 กันยายนเนาะก็คือเป็นวันอังคารนะคะ ก็เราก็จะลงคลิปตามปกตินั่นเองค่ะ เราคิดว่าแพ็คนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบดูดีมีสไตล์มากที่สุดแล้วนะ เพราะว่ามันดูมีแบบ มีแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือมี heirloom ให้เก็บ collect ด้วยนะคะ แต่ว่าแพ็คนี้เนี่ยเหมือนเขาจะแบบว่าดูรีบๆเร่งๆ เป็นแพ็คเร่งๆนิดนึงอะ่ะ แต่เราก็ไม่แน่ใจว่าเขาเร่งหรือเปล่านะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็มาดูของกันเลยดีกว่า ของที่เตะตาท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะมี 2 อย่างใช่ไหมถ้าหันตอนนี้ นั่นก็คือไฟแท็กตรงนั้นนะคะ แล้วก็โซฟาสีเหลืองอันนี้เลย ที่แบบมีความดูดีมีสไตล์มากๆ โซฟาสีเหลืองอันนี้นะคะก็จะเป็น Asymmetric Aesthetic Sofa นะคะ จะเป็นโซฟา3ดาวค่ะ สีคือแบบมีสวอต6สีเหมือนเดิมเลยนะ ก็สีจะประมาณนี้เลยนะคะ มันดูแบบมีความเรียบอยู่ในสวอตนะคะ แต่ว่าก็ยังมีแบบพวกลวดลายอะไรแบบนี้ด้วยเนาะ เรามาต่อกันส่วนต่อไปเลยดีกว่าค่ะ ส่วนต่อมานะคะยังไม่ต้องไปไหนไกลเลยค่ะ นั่นก็คือกระจกข้างๆนั่นเอง กระจกข้างหลังตรงนี้นะคะ สีสวอตก็ประมาณนี้เลย มันจะคล้ายๆกับกระจกตัวหนึ่งที่มีในพี่ซื้อเลยนะคะ ก็จะเหมือนๆกันเลย แต่เราคิดว่าสวอตน่าจะแตกต่างเนาะ ก็อันนี้สวอต6เหมือนเดิมเลยนะคะ ส่วนนี้จะเป็น Clear Sense of Style Window ค่ะ เป็น Windows 2 ดาวค่ะ ถัดมาค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นไฟเลยค่ะ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะแบบประมาณถ่ายลงซิมสตาแกรมเก๋ๆประมาณนี้เลยเนาะ สีของเขาเนี่ยก็จะไปคล้ายกับตัวที่เป็นไฟในห้องเด็กนะคะ ไฟในห้องเด็กตัวนั้นก็คือจะทำหน้าที่คล้ายๆกันเลย ก็จะให้ความสว่างนั่นแหละ แต่ว่าก็จะมีสีๆปนมา อันนี้จะเป็นสีขาวนะคะ ถ้าอยากให้ไฟในห้องเนี่ยดูละมุนก็นี่เปลี่ยนเป็นสีเหลืองง่ายเลย ประมาณนี้สีของเขานะคะ แบบปาร์ตี้มากเลยทุกคน เอาไปใส่ในปาร์ตี้ได้นะคะ ส่วนสีของเขาก็คือจะเป็น Simstagram Fab Neon Light ค่ะ เป็น Wall Light 3 ดาวค่ะ มาที่ตรงนี้กันบ้างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบพวก bookshelf ต่างๆ นะใน bookshelf อันนี้นะคะ มันจะมีของซ่อนอยู่ 2 ชิ้น ยังไงก็ตามเรามาดูตัว bookshelf กันก่อนดีกว่า bookshelf อันนี้เนี่ยมันจะมีความแบบเป็นไม้เลื้อยลื่นๆเลื้อยๆอะไรประมาณนี้เนาะ ส่วนสีสวอตนะคะ 6 เหมือนเดิมเลย จะบอกชื่อก่อนแล้วกัน ชื่อของเขานะคะก็คือ Style Pop Bookcase นะคะ เป็น Bookshelf 2 ดาวค่ะ สีของเขาก็จะประมาณนี้เลย ท่านผู้ชมน่าจะไม่รู้นะว่ามันมีอะไรแอบแฝงใน <laughs> พวกนี้บ้างเป็นตู้อะไรอย่างเงี้ย มันมีอะไรแอบแฝงบางอย่างนะคะ ไปดูกันเลยดีกว่า ของอย่างแรกค่ะก็คือ magazine ตรงนี้เลย บอกเลยว่าน่ารักมาก เขาจะเป็น Total Poster นะคะ เป็น Modeling Magazine เป็น Medium Table Decorate 1 ดาวค่ะ สีของ magazine ก็แบบเหมือนจริงสุดๆไปเลย จะเหมือนแบบมีความคล้องกับพวกตู้อะไรอย่างนี้ด้วยนะ เหมือนเขาออกแบบมาใกล้ๆกันด้วยนะคะ มีข้างล่างตรงนี้ด้วยนะคะ ข้างล่างตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น Polar Bear Bookshelf Blink อันนี้ก็จะเหมือนกันเลยค่ะ เป็น Medium Decorate นะ เป็น Table Decorate อันนี้ก็ 1 ดาวนั่นเองค่ะ ส่วน Swatch ก็ไม่ได้มีอะไรมาก ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ สีก็ไม่ได้หาความเข้ากันได้ยากนะคะ ต่อมานะคะนี่ก็จะเป็นกระจกค่ะ กระจกตัวนี้มันแบบเป็นพวกคำพูดเนาะ อันนี้นะคะก็จะเป็น Style Pop Fashion Mirror ค่ะ เป็น Mirror 2 ดาว สีของเขาก็ เหมือนกับตัวหน้าต่างเมื่อกี้เลยนะคะ สีก็จะแบบประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ มาค่ะ มาที่ตรงนี้กันดีกว่า ตรงนี้นะคะก็จะเป็น Fashion Week Paparazzi Rack ค่ะ เป็น Wall Decorate 1 ดาว ตรงนี้ก็เป็นพวกแบบอาชีพ Paparazzi อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าก็ทำอาชีพอะไรน่าจะไม่ได้มั้งคะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้ก็ยังไม่ได้หาข้อมูลมา อันนี้ก็คือรีบมาอัดคลิปเลย เดี๋ยวก็ต้องรีบตัดในวันพรุ่งนี้นะคะ สีของเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ อันนี้พิเศษหน่อยจะมีสวอต5สีนะคะ อ่ะ ทุกคนอาจจะงงว่าทำไมวันนี้เราสร้างเตียงนอน เพราะในนี้ก็คือเป็นแบบ base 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 เกมเลย ไม่มีอะไรที่เป็นแพ็คนี้เลยนะคะ ก็คือตัวนี้นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น Flock Wife Clothing Rack ค่ะ เป็น Clothing Rack 3 ดาว อันนี้ก็จะมี 6 สวอตค่ะ ให้ดูสวอตก่อน สวอตก็จะประมาณนี้ค่ะ ไม่ได้เด่นอะไรมาก แต่ก็มีความแบบ detail เล็กน้อยนะ พวกสีของกล่องหรือว่าเสื้อผ้ารองเท้าอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนตัวนี้เนี่ยมีความพิเศษตรงที่ ถ้าเกิดเรามีของสิ่งนี้ในบ้านนะคะเราก็จะสามารถชาร์จพลังในเตียง ปกติเตียงของเราเนี่ยเวลานอนเราก็จะได้แค่ 21 เท่านั้นค่ะ แต่นี้เราจะได้ Energy เพิ่มมา 2 อันก็คือเป็น 23 นั่นเอง เดี๋ยวเราก็จะให้ซิมนะคะไปนอนกันดีกว่า ตอนนี้นะคะคุณป้าซิมของเราเนี่ยก็ Energy เต็มสุดๆเลยค่ะ แต่ว่าเราจะให้เขานอนนะคะ นอนเลย เห็นไหมคะทุกคน แล้วก็จะ earn มา 23 Energy เลยนะคะ ทุกคนอาจจะคิดว่าตรงนี้เนี่ยเราสร้างโต๊ะมาเพื่อวาง heirloom อะไร ตัวนี้นะคะเขาจะเป็น Grand Prize ของ Catwalk Fabulous ค่ะ ก็เป็น Grand Prize ที่แบบว่า rare มากๆเลยนะ ได้มานะคะ อันนี้ก็จะเป็น Picture Perfect นะคะ Ultimate Sims Build Confidence to Spark their way to Supermodel Star ตัวนี้ก็เป็นประมาณแบบ Heirloom ธรรมดาเลยนะ อันนี้จะไม่มีสวอตนะคะ ก็ Heirloom ตัวนี้เนี่ยก็เป็น Family Heirloom ค่ะ ในส่วนของพวกอาชีพที่อยู่ใน Market Square นะคะ มาดูในส่วนของเสื้อผ้ากันบ้างนะคะ เสื้อผ้าของเขาเนี่ยของผู้หญิงเนี่ยจะให้ 2 ผู้ชายก็จะให้ 2 เท่าๆกันเลยค่ะในรอบนี้ ส่วนตัวนี้นะคะเขาจับคู่กันมาได้อย่างดิบดีเลยค่ะ จะเป็นของ top ตัวนี้นะคะ อันนี้จะเป็น Moschino Bomber Jacket ค่ะ อันนี้ก็คือมี2 swatch เท่านั้นนะคะ พิเศษสุดๆเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นแบบสีครีมน้ำตาลอะไรประมาณนี้ แล้วก็สีดำเงาๆนะคะ สามารถจับคู่กันได้ตามที่คุณผู้ชมชอบเลย เสื้อสีหนึ่งกางเกงสีหนึ่งก็ทำได้นะคะ ถัดมาค่ะไม่ต้องไปไหนไกลเลยก็คือ Moschino Stitched Leather Short นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกางเกงขาสั้นเนาะ ก็เหมือนกับสวอตเมื่อกี้นะคะ มี2สวอตสามารถจับคู่ได้ตามใจคุณผู้ชมชอบเลยค่ะ เอ๊ะแต่เหมือนสีสวอตของคุณผู้ชายเนี่ยจะดูมี detail มากกว่าคุณผู้หญิงนะคะ อันแรกนะคะก็จะเป็น top เลยค่ะ จะเหมือนของผู้หญิงเลย แต่สวอตอันนี้ก็จะมี 6 ก็ไม่ได้มีความสวอตสีน้อยเท่า ก็ดูปกติ แต่สวอตมากก็ถือว่าโอเคแล้วใช่ไหมล่ะคะ สีของเขาเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลย จะเป็น Moschino Lux Runch Jacket ค่ะ สีของเขาก็คือปกตินะ ไม่ได้มีความโดดอะไรเท่าของผู้หญิงนะคะ ส่วนของกางเกงค่ะก็จะเป็น Moschino Lux Lounge Pants นะคะ ก็จะเป็นกางเกงวอร์มเนาะ สีสวอตของเขาก็จะเป็น 6 เหมือนเดิมเลยค่ะ ก็น่าจะเป็นสวอตสีที่เหมือนกับของแจ็คเก็ตเสื้อเลยนะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ เอาละค่ะ เป็นยังไงบ้างกับของรีวิวคะ แต่ของรีวิวในแพ็คนี้ไม่ได้หมดเพียงแค่นั้นนะคะ คุณผู้ชมสามารถเสีย 149 บาทเนี่ย เป็นของ include เพิ่มเติมนะคะ เขาก็จะได้พวกเก้าอี้โซฟานะคะ เป็น Accent Chair มาเพิ่มด้วยค่ะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น Asymmetric Aesthetic Chair 3 ดาวนะคะ เป็น Accent Chair ค่ะ Available Color ก็จะได้ครบมากๆเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะคือ Clear Sense of Style Arch Window ค่ะ เป็น 3 ดาว Window เหมือนกันเลย Available Store ก็คือ 6 ค่ะ ส่วน SimCash ก็คือ 100 ค่ะ แน่นๆไปเลยเหลือเวลาอีกแค่ 3 วันเท่านั้นนะคะ รีบไปตามกันนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย